สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆชาวเกษตรศาสตร์ทุกคนนะคะมาเรากลับมาพบกับ KU Says KU Says ของเดือนมกราคมกันค่ะ เดือนนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นหน้าหนาวที่ร้อนมากๆแล้ว หัวข้อที่ฮอตมากๆของมอเราก็คือเรื่องการลงทะเบียนนะคะคราวนี้ก็เลยทางสภาผู้แทนนิสิตของเราเนี่ยก็เลยเล็งเห็นปัญหานี้ แล้วก็คำต่างๆนานาความสงสัยต่างๆเนี่ยก็พุ่งเข้ามาที่เพจของเรา เราก็เลยมีคิดไอเดียขึ้นมาเป็นการสัมภาษณ์โดยได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสำนักทะเบียนและประมวลผลนะคะ มาให้ไขข้อข้องใจแล้วก็ให้คำตอบหลายๆคำตอบที่ส่งมาทางเพจของเรานะคะ ยังไงเราก็ ขอสวัสดีกันเลยขอสวัสดีท่านผู้อำนวยการสำนักทะเบียนนะคะ
ครับก็ครับก็ ก็สวัสดีนิสิตทุกท่าน
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะแล้วก็มาเริ่มคำถามสั้นๆกันก่อน วันนี้เนี่ยเราจะมีประเด็นทั้งหมดสามเรื่องนะคะ ก็คือเป็นเรื่อง เค ยู สาม ออนไลน์ที่เป็นเรื่องใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของการปลดล็อกสิทธิการเรียน รวมถึงการเรื่องของเวลาของการลงทะเบียนเรียน แล้วก็การลงทะเบียนเรียนซ้ำซ้อนนะคะ เป็นสี่หัวข้อหลักๆด้วยกันแล้วเรามาฟังแล้วก็เข้าใจไปพร้อมๆกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหาจริงๆมันเป็นยังไง จากการที่รุ่นพี่บอกเพื่อนบอกเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันนะคะ เรามาเคลียร์ให้ชัดกันไปเลยดีกว่า จากผู้อำนวยการสำนักทะเบียนนะคะเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกนะคะท่านผอ.ก็เป็นเรื่องของ เค ยู สาม ออนไลน์เนี่ยอยากจะให้เล่าคร่าวๆว่าเนื่องจากเป็นเรื่องใหม่ของนิสิตมากเลย เป็นมายังไงแล้วก็ใช้อย่างไร แล้วก็ต่างจากอันเดิมอย่างไร
ครับจริงๆแล้วที่มาของ เค ยู สาม ออนไลน์ความจริงก็ไม่ได้แตกต่างกับ เค ยู สาม ธรรมดาเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยใน เค ยู สาม ที่เป็นเอกสารที่เป็นกระดาษเนี่ยนิสิตก็จะเขียนนะฮะเขียนแล้วอ่านยากลายมือไม่เหมือนกันบางครั้งก็เขียนผิดหมู่ก็ไม่ชัดเจนนะครับมันก็เลยทำให้ เจ้าหน้าที่คีย์อาจจะมีการผิดพลาดอันที่สองนิสิตไม่กรอกข้อความโดยเฉพาะหมู่เรียนให้ครบนะครับเมื่อมาถึง ส่งที่คณะคณะส่งมาที่สำนักทะเบียนสำนักทะเบียนก็คีย์ไม่ได้ก็จะมีข้อมูลส่วนหนึ่งค้าง และอันที่สองเนี่ยมันก็จะทำให้ในเรื่องของรายชื่ออาจารย์ผู้สอนมีไม่ครบนะครับมันก็เลยเป็นเป็นที่มาที่ไปว่าทำอย่างไรจะได้ข้อมูลจะเข้าเร็วแล้วก็ข้อมูลที่นิสิต ในเรื่องของการ add drop ได้ถูกต้อง
อ๋อ
ก็เลยจึงเกิดเกิดมาเป็น เค ยู สาม ออนไลน์ เค ยู สาม ออนไลน์จริงๆแล้วมันมันก็เป็นวิธีคิดอย่างหนึ่งว่าทำยังไง ให้นิสิตเข้าไปกรอกในในระบบออนไลน์นะครับ ก็ ในในในระบบออนไลน์มันจะมีสาม สามหัวข้อ อันที่หนึ่งเป็นเรื่องของการ add นะครับ เค ยู สาม ออนไลน์ add add วิชาหนึ่งมันก็พิมพ์ออกมาเป็นหนึ่งใบ drop วิชาหนึ่งก็จะพิมพ์มาเป็นหนึ่งใบ การเปลี่ยนแปลงหมู่เปลี่ยน drop drop หมู่หนึ่งเปลี่ยนแปลงหมู่หนึ่งก็มา add อีกหมู่หนึ่งก็ไปเป็นอีกหนึ่งใบนะครับ ที่สาเหตุที่มันแยกไม่เหมือนเมื่อเอ่อเมื่อที่เป็นเอกสารเอกสารเนี่ยมันจะเขียนได้ใบหนึ่งประมาณเอ่อตั้งแต่สองวิชาขึ้นไปสามวิชาสี่วิชา แต่ เค ยู สาม ออนไลน์เนี่ย ที่เราใช้หนึ่งใบเนี่ยกันปัญหาว่ากรณีที่เรากรอกถ้ากรอกสามใบสมมุติสามเอ่อหนึ่งใบสามวิชานะครับ ก็กรณีแล้วเราไปขอ add อาจารย์ผู้สอน อาจารย์ผู้สอนก็ให้บางวิชาก็ให้บางวิชาก็ไม่ให้ บางวิชาก็ drop ได้บางวิชาก็ drop ไม่ได้ เมื่อเรามาเราใช้ลักษณะของบาร์โค้ดเมื่อบาร์โค้ดยิงปั๊บมันเป็นฐานข้อมูลที่นิสิตคีย์เข้าไปแล้ว
อืม
เมื่อยิงปั๊บมันจะเข้าไปหมด เมื่อเข้าไปหมดเนี่ยมันก็จะเป็นภาพรวมแล้วมันก็จะเกิดการผิดพลาดมากที่สุด ก็เลยเป็นลักษณะของ ใบละวิชา เมื่อใบละวิชาสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ทำหลังหลังจากการลงทะเบียน หนึ่งเอ่อเป็นอาทิตย์ที่สองหลังจากระบบออนไลน์ปิด สาเหตุที่ไม่ใช้ในระบบเอ่ออาทิตย์เปิดเทอมมาระบบออนไลน์ยังเปิดอยู่ ถ้านิสิต ไป drop ออก แล้ว add รายวิชาเลยเนี่ย ผลปรากฏว่าเอ่อมันจะมีช่องว่างระหว่างการ drop นิสิตก็จะ ไป add รายวิชานั้นเพิ่มจนเต็ม หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อนิสิตไป add รายวิชาไม่ได้ไอ้วิชาหนึ่งก็ drop ออกออกไปแล้ว ผลปรากฏว่าเมื่อ เอ่อเมื่อมาอ่านบาร์โค้ดมันมันก็จะมีปัญหาการลงทะเบียนทันทีว่าวิชา
ไม่ได้ทั้งสองวิชาซ้ำซ้อนกัน
ไม่ได้ทั้งสองวิชาแต่ถ้าเป็น เค ยู ออนไลน์เนี่ยนิสิตจะต้องไป drop ก่อน นะครับ drop เอ่อมันถูกกำหนดด้วยยี่สิบสองหน่วยกิตถ้า ไม่ถึงสิบแปดเอ่อเกินสิบแปดเนี่ยต้องไป drop หนึ่งวิชาออก แล้วก็ต้องไป add อีกหนึ่งวิชา กรณีนี้นิสิตควรจะไป add ให้ได้ก่อน นะครับ เมื่อได้เสร็จอาจารย์รับ add นิสิตก็ต้องมา drop รายวิชานั้นออก และให้อาจารย์เซ็น drop หลังจากนั้นก็ผ่าน ขั้นตอนต่างๆ เหมือนกับ เค ยู สาม ที่เป็นเอกสารทั้งหมด ส่งให้อาจารย์ที่ปรึกษาให้อาจารย์ลงนามผ่านคณะคณะส่งมาที่สำนักทะเบียนสำนักทะเบียนก็จะใช้วิธีอ่านบาร์โค้ด ข้อมูลก็จะเข้าเข้าถูกต้องแล้วเร็วนะครับไม่ต้องมานั่งคีย์
ดูอ่านลายมือก็ยาก
เออใช่
ลายมือนิสิตแต่ละคนไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อ่เป็นความ
ใช
แล้วก็นอกจากนี้จะเป็นการเพิ่มความมั่นใจว่านิสิตจะได้วิชาต่อไปก่อน เราถึงจะค่อยมา drop วิชา เราจะได้เอ่อมั่นใจว่าเฮ้ยเรามีวิชาเรียนแล้วนะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
อืมใช่
โอเค กระจ่างเนาะน้องๆทั้งหลาย <laughs> แล้วก็คำถามต่อไปก็จะเป็นเรื่องว่า เค ยู สาม ออนไลน์เนี่ยมีในทุกวิชาหรือเปล่า สงสัยว่าเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยเราแบบเฮ้ยถือใบไปอ้อนอาจารย์หน้า sec ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยงงว่าพอเมื่อไปอยู่ในระบบเนี่ยอาจารย์จะมีทุกวิชาเลยไหมให้ add ได้ทุกวิชาหรือเปล่า
จริงๆแล้ว เค ยู สาม ออนไลน์เนี่ยมันสามารถที่จะทำได้ทุกทุกรายวิชา
อืม
ยกเว้นเอ่อมันมีปัญหาบางรายวิชาที่ยังขอล็อกไว้อยู่
ขอล็อกไว้
ก็มีมีไม่กี่วิชา แต่ถ้าถ้ารายวิชาไหนที่ไม่มีปัญหาในเรื่องของการการ ที่ การล็อกเนี่ยหรือล็อกแล้วเด็กนิสิตสามารถคีย์ได้ไหมคีย์ได้ แต่ต้องไปให้อาจารย์ประจำวิชาเซ็น
อื
นะครับ ถ้าอาจารย์ประจำวิชาเซ็นลงนามมาเนี่ย
ม
เออสามารถแอดได้หมด นะครับ
อืมก็คือ เค ยู สาม ออนไลน์เนี่ยโดยทั่วไปคือเปิดให้ทุกวิชาเลยแต่ว่าตอนที่ปริ้นเอาบาร์โค้ดไปเนี่ยแทนที่จะให้เอ่อก็คือให้อาจารย์ไปรับเอ่อรับอนุมัติเรียกว่าอะไรนะรับเซ็นเซ็นรับทราบอีกทีหนึ่งเห็นชอบอีกทีหนึ่งอะนะคะ
วิชาหมด เซ็น ลงนามเห็นชอบอ่าเห็นชอบ
ก็คือระบบสรุปง่ายๆก็คือ เค ยู สาม ออนไลน์เนี่ยนอกจากทำให้ง่าย แล้วก็การการผิดพลาด แล้วก็นอกนอกจากนี้ยังจะรวดเร็วอีกด้วยนะคะ ก็ให้ไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมในสำนักทะเบียนดูเนาะมันก็จะมีให้อ่านอยู่หน้าเว็บ Regis ใช่ไหมคะ
ใช่
ก็ตอนนี้ขึ้นแล้วนะคะ ไปอ่านได้เลย ทำไมถึงมีบางวิชาที่ผ่านวันที่ สิบหก มกราคมมาแล้วเนี่ยยังมีการล็อก sec เรียนอยู่ แล้วก็เรื่องที่สามคือการเรื่องการลงทะเบียนเรียนเนี่ยเอ่อเรื่องให้เล่าเรื่องเกี่ยวกับ cycle การสุ่มเวลาลงทะเบียนเรียนกันสักนิดหนึ่งว่าเฮ้ยทำไมวันนี้ปีนี้ฉันได้ทีหลังอีกแล้วทำไมฉันไม่เคยลงทันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ